ครับ เราจะไปชม เส้นทางที่ไปอำเภอนาแห้วนะครับ จังหวัดเลย ว่าจาก อำเภอ ด่านซ้ายนะครับ เส้นทางจะเป็นเช่นไรเพราะว่า ตอนนี้นาแห้วเป็นที่รู้จัก ของ นักท่องเที่ยว ตัวนี้ก็เป็นแยกนะครับของ อำเภอนาแห้ว ไม่ใช่นะครับอำเภอด่านซ้าย ซ้ายไป อำเภอหล่มเก่าหรือ ออกขวาไป อำเภอนครไทยได้ จาก ด่านซ้ายไปนาแห้วก็33กิโลครับเส้นนี้นะครับ เป็นที่นิยมมากนะครับช่วงนี้ เพราะว่าจะมี คนไปดูโค้งภูเก้าง้อมนะครับ ภูเก้าง้อม9คือ หมายเลข9นี่แหละครับ ง้อมก็คือ เส้นทางโค้งครับ จะเป็นง่ายภูเก้าง้อมก็คือ โค้งที่9ของเส้นนี้นะครับ ง้อมเป็นภาษา พื้นบ้านที่นี่นะครับง้อมแปลว่าโค้งนะครับ อันนี้คือเริ่มจาก ตัวของ อำเภอด่านซ้ายไป ที่นี่มีที่เที่ยวมากมายนะครับไม่ว่าสวนพฤกษศาสตร์ บ้านร่มเกล้า แล้วก็ ภูสวนทรายที่จะมาเส้นนี้ครับเส้น2113นะครับ เส้นจากด่านซ้ายไป นาแห้ว33กิโลครับ เข้ามาก็ตอนนี้9โมงก็ยังมีหมอกอยู่เลยนะครับ นี่ครับ จะมาดูว่าเส้นทางเป็นยังไง เส้นทางก็ สภาพก็โอเคอยู่นะครับ มีหลายทาง ถนนกว้าง เนี่ย9 โมงแล้วครับยัง มีหมอกอยู่เลยนะครับ เส้นนี้เป็นที่ท่องเที่ยว จุดใหม่ของคนนิยมมาทำคลิปมากมาย ก็ ไปนาแห้วก็ไปดูวัดโพธิ์ศรีนะครับวัดเก่าแก่ ก็ ไปบ้านร่มเกล้าไปภูสอยดาวไปภูขัดภูเมี่ยงได้ เส้นนี้จะ มีภูเขาช่วงขึ้นภูเขานะครับ มีที่ราบนี้จะเป็นที่ราบอยู่ ผมก็รู้จักคนพื้นที่นะครับ พี่เขาเป็น เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ ที่เขาเล่าว่า เขามาตั้งแต่สมัยปี ที่มีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์อยู่ที่นาแห้วเป็นพื้นที่สี แดง ก็คือมีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์มีฐานอยู่แถวนั้น เพราะว่า นาแห้วติดกับประเทศลาวครับ แกก็เล่าให้ฟังว่าเส้นเนี้ย เมื่อก่อนเนี่ยเป็นป่าดงดิบครับ ถนนไม่ดีอย่างนี้ แกใช้มอเตอร์ไซค์วิบากเอนดูโร ยามาฮ่า DT นะครับ ก็บางจุดก็ต้องเข็นรถขึ้นไปแล้วก็จะไม่สะดวกสบายขนาดนี้ ขึ้นลงก็ใช้เวลาเป็นวันนะครับกว่าจะ ลงมาได้ไปกลับก็วันหนึ่งอะครับ แล้วเส้นทางระหว่างเส้นทางก็เป็น ป่าไม้ไม่เห็นแสงสว่างว่าง่ายๆคือ เป็นพื้นที่ที่ป่าอุดมสมบูรณ์มาก พอผู้ก่อร้ายคอมมิวนิสต์ หายไปป่าก็หายไปด้วยก็มีคนมาทำ สวนทำไร่ทำบุกเบิกมากมายนะครับ เส้นทางดูครับ ถือว่ากำลังขึ้นเขาครับช่วงนี้ ผ่านมาได้สัก5 กิโลก็ยังเป็นภูเขาอยู่ครับ มีหมอกนี่นะครับหมอกโชคดีมากวันนี้เรามาเจอหมอกนะครับ ทางเริ่มขึ้นเขาไปเรื่อยๆนะครับ ถามว่าชันเหมือนภาคเหนือไหมก็ใกล้เคียงครับ ใกล้เคียงกับ ทางเหนือ นี่ครับ9 โมงกว่าครับยัง มีหมอกอยู่เลยนะครับ ยอดนะครับ เส้น ด่านซ้ายนาแห้ว ดูถนนเป็นไงครับก็ชันพอสมควรนะครับ ตัวนี้แหละครับ เส้นถนนโค้งในตำนาน ภูเก้าง้อม ก็ต้องมาเส้นนี้โอ้ดูครับ หมอกลงนะครับ9 โมงหมอกยังลงอยู่นะครับ อันนี้ยังไม่ใช่ภูเก้าง้อมนะครับ แต่ก็เริ่มขึ้นเขาแล้วครับ นี่ก็เป็นทางขึ้นเขาอีกทางหนึ่ง นะครับ อีกจุดหนึ่งนะไปง่าย ก็ สำหรับคนที่ไม่เคยขึ้นภูเขาก็ถือว่ายากแต่สำหรับคนที่อยู่ทางเหนือก็ถือว่า ก็ไม่ เท่าไหร่นะครับก็พอขับได้ รถอะไรก็ไปได้ครับ มอเตอร์ไซค์รถกระบะรถอีโคคาร์ รถ two wheel รถ four wheel ได้หมด ถือว่าเป็นถนนที่สวยงามมากครับนี่สังเกตนะครับ วิวสวยนะครับ ไม่ต้องกลัวครับจะมานาแห้วนี่ขับสบายๆไม่ประมาทไม่ขับเร็วเกินไปก็ได้สบายโอ้ตรงนี้มี หินภูเขาใหญ่อยู่ข้างทางเลยโอ้ เนี่ยครับ ขับมอเตอร์ไซค์มาก็ฟินมากครับเล่นโค้งนะครับ วันนี้แสงดีมากเลยครับ แสงดีมาก สวยงามนะครับ ก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วครับตอนนี้อุณหภูมิที่นี่ก็24องศา เวลา9โมงนะครับ ถือว่า น่าท่องเที่ยว สำหรับนาแห้ว ดูทางหลายทางทำดีมากครับ มีหลายทางกว้างขี่มอเตอร์ไซค์ขี่ ปั่นจักรยานได้สบายแถวนี้ นาแห้วก็ทำ ยางพาราพอสมควรแล้วก็ทำพืชไร่เช่นข้าวโพด มีแก้วมังกรบ้างนะครับ นาแห้วเป็นอำเภอเล็กๆเหมาะแต่การมาเที่ยว ธรรมชาตินะครับแล้วก็วัฒนธรรม ถนนขับสบายครับ ไม่ต้องเค้นไม่ต้องอะไรครับขับขึ้นเรื่อยๆ นี่ครับ ก็ช่วงขึ้นเขาแล้วครับช่วงนี้ เริ่มเข้าสู่ทางแคบแล้วครับ ตอนนี้เป็นทางขึ้นเขาแคบไม่มีไหลทาง แต่ก็ถนนเรียบอยู่นะครับ ไปได้สบาย นี่บ้านหนองสิมนะครับ เหลือ21 กิโลถึงนาแห้ว ก็เหมือนว่าเราขับมาแล้ว 12 กิโล นี้ก็เริ่มชันแล้วครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ก็จะดังหน่อย เพราะมันใช้อัตราทด ที่ต่ำเพื่อดันขึ้นเนิน สวยครับ ก็มีรถสวนลงมาเป็นระยะระยะนะครับไม่เยอะ แต่ก็ ต้องระวังในการแซงนะครับอย่าคิดว่ารถไม่มีนะครับรถมีนะครับเส้นนี้ ถนน เป็นไงครับทิวทัศน์ สวยงามเหมาะสำหรับขี่รถเที่ยวไม่ว่า มอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ เราก็มาถึงจุด สูงสุดของภูเขานี้แล้วก็เริ่มเป็นทางลง จะมีป้ายว่าอุทยานแห่งชาติภูสวนทราย เริ่มลงแล้วนะครับ นี่ครับเริ่มลง ก็จะลงเยอะ ชันพอสมควร ลงสำคัญคือใช้เกียร์ต่ำนะครับแล้วก็ใช้เบรกช่วยเป็นระยะระยะ อย่าเลียเบรกเยอะนะครับเดี๋ยวเบรกจะร้อน เบรกจะเฟดหรือเบรกไม่อยู่ นี่ครับ ที่พี่ที่ผมรู้จักที่เป็นบริษัท ที่มาทำงานน่าจะปีประมาณ2425ครับมาบรรจุ เป็นบริษัทอำเภอที่นี่ แกเล่าให้ฟังว่า เส้นทางมีแต่ป่าต้นไม้ใหญ่ๆ ไม่เห็นแสงอาทิตย์เลยครับประมาณนี้ตรงนี้อันนี้บ้านหนองหวายนะครับ ก็น่าจะมีเขานะครับ แต่ช่วงนี้ก็ ต้นไม้ใหญ่ๆหายหมดแล้วครับมีแต่ต้นเล็กๆกับป่ายางพารา นี่ครับ บ้านก็ ทำเกษตรเป็นหลักครับ ผักพืชผักผลไม้ และที่สำคัญก็คือนาแห้วเนี่ยมี แหล่งปลูกแมคคาเดเมียใหญ่ที่สุดของประเทศนะครับตรงนี้ ทางสบายครับตรงนี้ วิวตรงนี้สวยมากครับ นี่ครับทางลง ไปที่ราบนะครับ มีภูเขาอยู่เบื้องหน้า มีทะเลหมอกอยู่ข้างหน้านะครับ ทะเลหมอกทะเลหมอก นี่ครับเป็นอำเภอเล็กที่น่าท่องเที่ยวมากครับ ดูข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับทะเลหมอก นั่นนะครับ ทะเลหมอกเป็นอยู่ระหว่างเขาเลยครับตรงนี้ นี่ครับ โอ้ อันนี้ 9:15 น.แล้วนะครับ นี่สงสัยเป็นภูเก้าง้อมเอ้าใช่แล้ว คนจอดดูเยอะครับทะเลหมอกตรงนี้ นี่ครับ โอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะจริงๆครับเห็นไหมครับข้างทาง ถ่ายรูปทะเลหมอก มีมอเตอร์ไซค์ นี่มอเตอร์ไซค์แวะ โอ้โห หมอกงามจริงครับนี่ตรงนี้ครับ นี่ภูเก้าง้อม ยอดนะครับ ถ้าใครจะไปดูทะเลหมอกผมคิดว่าตรงนี้ก็สวยครับโอ้ ตรงทางลงภูเก้าง้อมนะครับนี่ครับโอ้ สุดยอดสุดยอดของความสวย แต่ทำทางดีแล้วครับปลอดภัยครับขับปลอดภัย นี่นะครับ ให้ชมทะเลหมอกไปเรื่อยนะครับ9 โมงกว่ายังมีทะเลหมอกคิดดูครับ อุณหภูมิวันนี้24 องศา ตอนนี้จะช้าๆหน่อยนะครับจะให้ดูทะเลหมอก นี่นะครับ เป็นอำเภออันซีนครับของจังหวัดเลยเป็นอำเภอหนึ่งที่สวยของ การท่องเที่ยว นี่ครับ ดูเส้นทางลงนะครับโอ้ตัวนี้ต้องระวังหน่อย คิดว่าเป็นโค้งที่ ชันแล้วก็ ขับยากสุดแล้วบ้านซำทองนะครับ อันนี้บ้านซำทอง นี่ครับโอ้สุดยอดนะครับ ข้างหน้าวัดป่าฐานสโม ภูสวนทรายก็36 กิโลเมตร นี่ครับ สองข้างทางก็ปลูกข้าวโพด ดูวิวตัวนี้ครับสวยงามครับวิวตัวนี้ ระหว่างเส้นทางไปอำเภอนาแห้วนะครับ เป็นไงครับเหมือนทางเหนือเลยครับ สวยสวยสวยงามสวยงาม สำหรับคนที่ชอบวิว ภูเขา ขับรถท่องเที่ยวเส้นนี้ดีมากครับ บ้านนามาลาโอ้ได้ยินชื่อบ่อยครับนี่บ้านนามาลา โอ้สวยครับสวยอยู่เชิงเขา นี่ครับโอ้ยสวยสวยจริง บ้าน หัวด่าน หัวด่านนี่น่าจะเป็นด่านสมัยโบราณเนาะ นี่ครับ เริ่มสู่ที่ราบแล้ว บ้านโนนสว่าง ตำบลนามาลา ถือว่าเป็น หมู่บ้านที่ราบนะครับก็ ดูแล้วก็น่าอยู่ครับเหมือนทางเหนือเลยครับนี่ ถนนก็ทำใหม่แล้วนะครับ มีหลายทาง บางช่วงขึ้นเขาที่มันจะไม่มีหลายทางบ้างนิดหน่อยแต่โดยส่วนใหญ่จะมีหลายทางขับสะดวกสบาย นี่ สวยงาม บ้านนาแซง นาแห้วเหลือ 11 กิโล เข้าสู่ทางลาบแล้วครับสรุปว่า เส้นทางจากด่านซ้ายมานาแห้ว เป็นถนนที่ขับได้สบาย ถนนกว้างขวางเรียบ จะมี หลายทาง ที่ไม่มีหลายทางก็อยู่บนเขานิดหน่อยไม่เกิน5 กิโลนะครับที่เขายังไม่ได้ปรับปรุง ธรรมชาติสวยงามครับ เป็นเส้นทางที่น่าเที่ยวอีกเส้นทางหนึ่งสำหรับ ใครที่จะมาเที่ยวจังหวัดเลย เราอาจจะไปเที่ยวภูหลวงภูเรือภูกระดึง ก็อย่าลืมมา นาแห้วนะครับภูสวนทราย นี่ก็นี้ก็น่าเที่ยวลองขับมาดู นี่บ้านนาจาร ลองขับมาดูนะครับเส้นนี้ถือว่า เป็นเส้น ที่น่าขับรถเที่ยวอีกเส้นหนึ่ง ของจังหวัดเลย นี่บ้านนา พึง คำว่านานี่คือที่นาแหละครับนาแห้วน่าจะเป็นที่นา ที่มีต้นแห้วขึ้นอันนี้ แปลตามตรงตัวแต่จริงๆอาจจะเป็น มาจากความหมายอื่นก็ได้ วัดโพชัย ก็ จบแค่นี้สำหรับคลิป รีวิวเส้นทางจากอำเภอด่านซ้ายถึงอำเภอนาแห้ว ขับง่ายขับสะดวกสบายแล้วก็ทิวทัศน์สวยงาม คำขวัญอำเภอนาแห้ว
ตามจังหวัดเลยสำนักงานจังหวัดเลย คำขวัญถิ่นกำเนิดภูมิเหนือชาวบ้านอุทยานแห่งชาติภูสวนทรายเนื่องเมืองไกลพระธาตุดินแคนสุดแดนสยามเมืองหนาวเมืองแห่งหุบเขากระชายดำเลิศล้ำวัฒนธรรมประเพณีพื้นเมืองสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองวัดโพธิ์ชัยผู้คนแจ่มใสน้ำใจดีงาม พิกัดภูมิศาสตร์ 17 องศา 29 นาที 6 วินาทีเหนือ 101 องศา 4 นาที